เข้าใจคน จะได้บริวาร เข้าใจงานจะได้ผลสำฤทธิ์ เข้าใจในชีวิต จะได้มีความสุขนมัตถุรัตนตยัสสะขอนอบน้อมต่อพระรัตนตรัยคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ ถวายความเคารพพระเถรานุเถระครูบาอาจารย์ทุกรูป ขอความสุขความเจริญจงบังเกิดขึ้นมีแด่คณะศรัทธา ญาติธรรมผู้ติดตาม รับชมรับฟังรายการธรรมะรักษาใจ เวลา 7:30 น.ถึง 8 น.ทุกวัน คลื่นมหาชนคนละไปมาศ FM 98.50 เมกะเฮิรตซ์สุโสสังละปเตปัญญัง ฟังได้ดีย่อมได้ปัญญา สาระธรรมวันนี้ เข้าใจชีวิตจะได้มีความสุขชีวิตนี้ยังต้องเกิดรีบทำเถิดบุญทานการกุศล บุญจะติดลิขิตชีวิตตน ติดตามตน ไปในโลกา เราก็ต้องพัฒนาตนเอง ชีวิตคืออะไร ชีวิตคือ การที่เราได้ทำหน้าที่หน้านอกบอกความงามหน้าในบอกความดี หน้าที่บอกความสามารถแสดงบทบาทภารกิจหน้าที่ ถ้าหลักทางพระพุทธศาสนาก็คือทิศ6ทิศเบื้องบนก็คือ สมณะพระสงฆ์ทำหน้าที่ศึกษา ปฏิบัติเผยแผ่พระพุทธศาสนาเหมือนตอนนี้เวลานี้ ชี้ขุมทรัพย์ทางปัญญาชี้ทางสวรรค์ให้กับ ญาติธรรมมีสติมีปัญญา หน้าที่ของชีวิตของแต่ละคนแต่ละท่านก็พิจารณา ดูหนังดูละครก็ย้อนมองดูตนเอง หน้านอกหน้าใน หน้าที่รู้จักหน้าที่ทำตามหน้าที่ เราไม่ก้าวก่ายหน้าที่ของคนอื่นเป็นพ่อเป็นแม่ เป็นปู่เป็นย่าเป็นน้าเป็นอา เป็นบุตรที่ดีเป็นชาวพุทธที่ดี หน้าที่ของศิลปินต้องรู้จักศิลปะหน้าที่ของพระต้องรู้จักเทศสอนมนุษย์ หน้าที่ของชาวพุทธต้องรู้จักเว้นชั่ว หน้าที่ของน้องต้องเคารพพี่หน้าที่ของผู้นำ ต้องรู้จัก วินัยหน้าที่ของผู้ใหญ่ ต้องมีพรหมวิหาร หน้าที่ บทบาทภารกิจ มีธรรมะรักษาใจ ทำอะไรก็เจริญก็สุขกายสุขใจธรรมะช่วงเช้า บางจังหวัดบางที่ก็มีฝนฟ้า ที่แม่สอดบอกว่าภาพเสียงชัดเจนก็ขอต้อนรับ ไม่ว่าจะเป็นสถานีวิทยุคลื่นมหาชนคนลำปลายมาศวิทยุออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น FC แฟนคลับ ติดตามเพจของอาตมาภาพก็ถือว่าทุกคนทุกท่าน มาเติมบุญเติมคุณงามความดีเติมกุศลให้ ญาติธรรมมีสติ มีปัญญาเรามาทำ หน้าที่ของชีวิตเราเข้าใจ ชีวิตของเราก็ต้องเวียนเกิดเวียนตายถามว่าเราเกิดมาทำไม เกิดมาเพื่อสร้างบุญสร้างคุณงามความดีเพื่อ พัฒนาตนเองให้เรามีความสว่างไสวโชติโชติปรายโน สว่างมาสว่างไปเราก็ต้องสั่งสมบุญเหมือนตอนนี้เวลานี้กุศล ฟังธรรมเกิดสติเกิดปัญญา ทำหน้าที่ของแต่ละคนให้ดีที่สุดแสดงบทบาทเป็นพ่อค้าแม่ขายเนาะคุณโยมแม่แต๋ว จะทำยังไงให้มีเสน่ห์ เราก็ต้องมีปิยวาจาพูดจาภาษาดอกไม้ มีจิตใจที่ร่าเริงแจ่มใสทุกคนทุกท่านอย่าไปแบกโลกญาติธรรม ตื่นเช้ามาขอบคุณตนเองมีลมหายใจเข้าหายใจออก ตื่นเช้ามา สูดอากาศที่บริสุทธิ์มองความดีไม่ว่าจะเป็นสามีภรรยาสภาพแวดล้อม ให้เรามีความสัปปายะแปลว่าสบายญาติธรรม สบายไม่ว่าจะเป็นอากาศ ไม่ว่าจะเป็นอาหารไม่ว่าจะเป็นบุคคลเหมือนตอนนี้เวลานี้ ยังเวเสวติตาทิโสคบคนเช่นใด ก็ได้ฉะนั้นเรา คบสมณะเป็นมงคลอันสูงสุดได้ใกล้ชิดกับสมณะได้ฟังธรรม ของสมณะมีดวงตาแห่งปัญญาแล้วก็รู้จัก บริหารทรัพย์อย่างมีปัญญาญาติธรรมในที่นี้ก็คือ ใช้หนี้เก่า ให้เขายืม ทิ้งลงเหวฝังทรัพย์ไว้ในพระพุทธศาสนาเรามาทำ หน้าที่ของชีวิต ใช้หนี้เก่า เราดูแล อุปถัมภ์ดูแลคนที่มีอุปการะบุคคลที่หาได้ยาก ไม่ว่าจะเป็นบิดามารดา ไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์ไม่ว่าจะเป็น คุณของพระรัตนตรัยเราก็ต้อง ทำหน้าที่ดูแลท่านเลี้ยงเรามาต้องเลี้ยงท่านตอบ ดำรงวงศกุลประพฤติตนเป็นคนดี เป็นชาวพุทธก็ทำหน้าที่ตอนนี้เราเข้าใจชีวิตเห็นสัจธรรมความเป็นจริง มีธรรมะรักษาใจทำให้เราเย็นจิต เย็นใจใช้หนี้เก่าคนเราก็ต้อง ดูแลผู้มีอุปการะญาติธรรมพระพุทธเจ้า ทรงสรรเสริญกตัญญูกตเวทิตา การที่เรารู้คุณ ตอบแทนคุณ มีพระสารีบุตร พราหมณ์ราธะ ได้ ทำบุญ ข้าวทัพพีเดียวตอนท่านบวชใหม่ๆญาติธรรม พระสารีบุตรก็มีความกตัญญูรู้คุณ บอกว่าพราหมณ์มีอุปการะมาก ได้ บวชได้เป็นอุปัชฌาย์บวชให้กับ พราหมณ์ราธะ ไม่ว่าจะเป็นพระอัสสชิ ที่ ให้ธรรมะให้หลักธรรมคำสอนของพระสารีบุตร พระสารีบุตรก็นึกถึงนอนจำวัดไปทาง ไหนนึกถึงครูบาอาจารย์ท่าน พระอัสสชิอยู่ทางไหนก็นึกถึงครูบาอาจารย์ ญาติธรรมก็เหมือนกัน เราทำหน้าที่ของบุตรที่ดี บุตรอภิชาตบุตรอนุชาตบุตรอวชาตบุตรอภิชาตบุตรก็คือสร้างชื่อเสียงให้กับวงตระกูลดูแลบิดามารดา เลี้ยงกายเลี้ยงใจเป็นคนที่มีศีลธรรมคุณงามความดี อนุชาตบุตรเสมอต้นพ่อแม่มีศีลห้า เราก็มีศีลห้า แต่ถ้าอวชาตบุตรดึงพ่อดึงแม่ ดึงท่านไปที่เรือนจำหรือสร้างความเสื่อมเสียให้กับ ญาติตระกูลก็ไม่ดีญาติธรรมอันนี้ก็คือทำหน้าที่ของชีวิต บทบาทภารกิจเราเข้าใจชีวิตชีวิตของเราก็ต้องเวียนเกิดเวียนตาย ในสังสารวัฏก็พัฒนาจิตใจของเรา ด้วยการสร้างบุญไว้ที่ใจพาเราไปทุกที่มิตรแท้มิตรที่จริงใจก็คือ บุญกุศลคุณงามความดีเรามาตัวเปล่าญาติธรรมก็ไปตัวเปล่า เห็นพระอนิจจังเห็นทุกขัง เห็นอนัตตาเราก็ต้องคืนสู่ธรรมชาติเนาะคุณโยม ญาติธรรมทุกคนทุกท่านมีความสุขอยู่กับปัจจุบันมาฟังธรรมะแล้วเกิดสติเกิดปัญญาญาติธรรม โยมแม่สำรวมจาก นครสวรรค์คุณโยมแม่บุญช่วย ญาติธรรมก็ถือว่าทักทายให้กำลังใจคุณโยมแม่กัญญารัตน์หนูรักบุญเสริฐก็ถือว่าเคลื่อนมาชนคนละไปมาก มีธรรมะ มีชีวิตจิตใจที่เข้มแข็งและก็มีกำลังใจในการ บริหาร เราถักทางปูทางไปสวรรค์ เป็นคนที่มีประโยชน์ประโยชน์ตนประโยชน์ท่านประโยชน์ในที่สุด สร้างบุญสร้างคุณงามความดีอีกไม่กี่วันไม่กี่เดือนไม่กี่ปี สวยก็ตายหล่อก็ตายพระราชาก็ตายนายกก็ตายพระก็ยังตายทะเลาะกันทำไมขัดแย้งกันทำไม โยมเอ้ยทุกคนล้วนสู่ภพสามกามภพรูปภพอรูปภพ31ภูมิแล้วก็ถากทางปูทางไปสวรรค์เรา มีโอกาสได้ทำบุญให้ทานมีโอกาสได้ฟังเทศน์ฟังธรรมมีโอกาสได้พัฒนาจิตใจหรือได้สวดมนต์อยู่ที่บ้านก็ดี อยู่ที่ไหนก็แล้วแต่รักษากายรักษาใจ ธรรมะเตือนตนเตือนสติตนเองพิจารณาเนืองเนือง วันคืนล่วงไปล่วงไป บัดนี้เราทำอะไรอยู่ทุกคนทุกท่าน มีปัญหาอุปสรรค มีภาระหน้าที่มีมรสุมชีวิต มีผิดบ้างมีถูกบ้างก็อย่าน้อยใจ อย่าเสียใจญาติธรรม คนที่ไม่มีภาระคนที่มีปัญหาไม่มีปัญหาในชีวิต ก็คือพระอรหันต์ญาติธรรม ไม่มีภาระหน้าที่ คนเรามีหน้าที่ ที่จะต้องทำหน้าที่ของชีวิตแสดงบทบาทไหนก็ทำให้ดีที่สุดและที่สำคัญ รักษาใจของเราให้ดีมีโอกาสได้ สร้างบุญมีโอกาสได้เพื่อแผ่ฝังทรัพย์ไว้ในพระพุทธศาสนาบริหารทรัพย์อย่างมีปัญญาในที่นี้ก็คือใช้หนี้เก่าบำรุงผู้มีอุปการะคุณ มีของอะไรที่ดีก็ แบ่งปัน มีน้ำจิตน้ำใจต่อกันน้ำที่ไหนๆก็สู้น้ำใจไม่ได้ญาติธรรมน้ำที่ออกจากภายในก็คือความเมตตาอารีบางคนใจดีใจงามใจบุญหรือญาติธรรมผู้ติดตามรับชมรับฟังบางคน เป็นนักสร้างบารมีบางคนอุปถากอุปถัมภ์พระพุทธศาสนาบางคนชอบช่วยเหลือสังคมก็อนุโมทนาบางคนชอบฟังธรรม ฟังแล้วก็มีความสุขฟังแล้วก็ละโลภความโกรธความหลงทีละน้อยทีละนิด มนุษย์เราสามารถพัฒนาตนเองได้โชคดีที่สุดแล้วได้เกิดมาเป็นมนุษย์มีโอกาสได้ทำบุญใส่บาตรมีโอกาสได้สวดมนต์มีโอกาสได้ สร้างบารมี มีโอกาสเข้าถึงพระนิพพาน ไม่ต้องมาเวียนเกิดเวียนตายอยู่ในโลกมนุษย์นี้แล้วญาติธรรม นิพพาน เนาะคุณโยมแม่หวานก็น้อมจิตน้อมใจช่วงเช้าเวลาทองบางคนบางท่านกำลังเดินทางบางคน อยู่ที่บ้านบางคนกำลัง รับประทานอาหารแต่ละคนแต่ละท่านได้หมุนคลื่นมหาชน คนลำไปมาเด้อชาแนลเพจ พระมหาศิริพงศ์ก็ขอให้กำลังใจกับญาติธรรม ชีวิตนี้เหมือนโรงละครโยมแสดงบทบาท มีหัวเราะบ้างมียิ้มบ้างมีล้มลุกคลุกคลาน มีปัญหาอุปสรรคมีสุขบ้างมีทุกข์บ้างมีนินทากาเล มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมี อะไรต่างๆก็เข้าใจชีวิต เข้าใจ ในธรรมะสัจธรรม เราก็จะมีความสุขกายสุขใจก็ พัฒนาจิตใจ จะปลูกก็ต้องเตรียมดิน จะกินก็ต้องเตรียมอาหาร จะพัฒนาก็ต้อง พัฒนาที่ จิตใจของเราก็น้อมนำ พัฒนา <coughs> ไฟตกญาติธรรมก็ถือว่า <laughs> เป็นธรรมชาติ เรามา เติมบุญเติมบารมีเติมคุณงามความดีให้กับตนเองถือว่าทุกคนทุกท่าน น้อมนำพัฒนาจิตใจด้วยการ สั่งสมบุญ สั่งสมบารมีสะสมคุณงามความดีทีละน้อยทีละนิด เราจะได้มีความสุขอยู่กับปัจจุบันเป็นคนที่มีประโยชน์ ประโยชน์ในโลกนี้ประโยชน์ในโลกหน้า ประโยชน์ในที่สุด ประโยชน์ ในโลกหน้าก็คือความศรัทธาญาติธรรม ศรัทธาความเลื่อมใส ศรัทธาณสัมปยุตไฟมาแล้ว ก็ถือว่าทุกคนทุกท่านมา สั่งสมบุญสร้างคุณงามความดีศรัทธา อย่างมีปัญญาเชื่อทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเพราะเป็นอริยทรัพย์ ทรัพย์อันประเสริฐก็ศรัทธาอย่าไป หลงงมงายญาติธรรม เมื่อศรัทธาตั้งมั่นเป็นความสุข ศรัทธาเชื่อทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเหมือนเราฟังธรรมก็แยกแยะ ฟังแล้วก็ พิจารณา มันขวนขวายในการเติมคุณงามความดีให้กับตนเอง ให้เราเข้าใจชีวิตคนเราก็มาแสดงบทบาทหน้าที่ภารกิจเตาะแตะติ่งตึงตรงเต็ง ต้องตาย ต้องคืนสู่ธรรมชาติไปไม่กลับหลับไม่ตื่น ฝืนไม่มีหนีไม่พ้น ไปไม่กลับก็คือเวลาญาติธรรม เวลาไม่ย้อนกลับมาคืน เราก็ใช้เวลาอย่างมีประโยชน์ เวลาล่วงไปล่วงไปบัดนี้เราทำอะไรอยู่ ความตายใกล้เราทุกขณะให้เจริญมรณสติระลึกถึงความตาย ทุกลมหายใจเข้า หายใจออกเราไม่รู้เลยญาติธรรม ดีไม่ดี เห็นหน้ากันอยู่มาเช้าสายตายสายอยู่สุขสบายบ่ายมวยตอนเย็นเห็นหยอกลูกหยอกหลาน พอตอนกลางคืนก็ตาย ไม่รู้เลย นี่คือสัจธรรมความเป็นจริงของชีวิตบางคนไม่เคยป่วยเลย บางคน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไปครั้งเดียวก็คือป่วยครั้งเดียวไปเลยก็มี พิจารณาเนืองๆจะ มายังบอน อนุโมทนาสาธุ สุขกายสุขใจทำหน้าที่ของชีวิต ไม่ว่าจะเป็น ญาติธรรม ทำหน้าที่การงาน เราก็มีแค่บุญกับบาปที่จะเป็นมิตรแท้มิตรที่จริงใจก็ บริหารทรัพย์อย่าง มีปัญญาใช้หนี้เก่าบำรุงบิดามารดา แล้วก็ให้เขายืมดูแล บุตรธิดาลูกหลาน ก็คือสอนให้เว้นจากการทำชั่วให้ตั้งอยู่ในความดีส่งเสริมสนับสนุนให้มีความรู้ ให้ มีสามีภรรยาแล้วก็มอบทรัพย์สมบัติอันนี้ก็คือ หน้าที่ของแต่ละคนแต่ละท่านเป็นภรรยาก็เป็นภรรยาที่ดีเป็นสามีก็เป็นสามีที่ดี เป็นลูกน้องเป็นบริวาร ก็เป็น ที่ดีเป็นในสิ่งที่เราเป็นตัวของตนเองเนาะญาติธรรมเด้ออย่าไปคิดว่าจะทำให้ถูกใจคนโน้นคนนี้ เราก็ต้อง มีศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ ตนแลเป็นที่พึ่งของตนคนอื่นใครเราจะเป็นที่พึ่งได้ ทำตนเองให้ศักดิ์สิทธิ์เหมือนตอนนี้เวลานี้ ญาติธรรม มาติดตามรับชมรับฟัง ธรรมะรักษาใจ เราก็จะเย็นสงบบางคนนี้ทำบุญใส่บาตรประจำ บางคนอุปถากอุปถัมภ์ช่วงไตรมาสก็ มีโอกาสได้ปฏิบัติธรรม มีโอกาสได้สวดมนต์ หรือบางคนไม่มีเวลาก็มีพระประธานที่บ้านสวดมนต์หรือ อุทิศส่วนบุญส่วน กุศล ทำบุญสวดมนต์ไหว้พระอยู่ที่บ้าน หรือบางคนเข้ากะกลางวันกะกลางคืนไม่มีเวลาก็ มีพระประธานอยู่ที่บ้าน หรืออยู่ในห้องเช่าหรือก็น้อมนำ ตัวนี้ธรรมะออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น ที่ YouTube ไม่ว่าจะเป็นทางเพจหรือแม่ญาติธรรมบางคนบางท่าน อายุ70ปี60ปี ก็มีความรู้มีความสามารถมีลูกมีหลานคอยแนะนำส่งเสริม ทางโซเชียลก็ถือว่าใช้อย่างมีประโยชน์อันนี้เหมือนตอนนี้เวลานี้ได้มาฟังธรรมะก็ขออนุโมทนาถากทางปูทางไปสวรรค์ทำหน้าที่ของชีวิต ฟังทรัพย์ไว้ในพระพุทธศาสนา ก็เหมือนที่เราได้ ฟังธรรมก็ได้ปัญญาหรือมีทรัพย์สินเงินทอง ได้อุปถากอุปถัมภ์พระพุทธศาสนามีน้อยก็ทำน้อยค่อยๆทำค่อยๆสั่งสมได้เป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารได้เป็นเจ้าภาพถวายน้ำปานะถวายหนังสือหรือร่วมสร้างศาลา สร้างคุณงามความดีหรือสถานสงเคราะห์ช่วยเด็กนักเรียนผู้ยากไร้หรือคนที่ตกทุกข์ได้ยาก คนที่มีความไม่พร้อมเราก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันอันนี้ก็คือ ฝังทรัพย์ไว้ แต่ถ้าทิ้งลงเหวเงินทอง ถ้าเราใช้ให้มีประโยชน์ก็มีประโยชน์แต่ถ้าเราใช้ไม่มีประโยชน์ไปเล่นไพ่เล่นไฮโล เล่นการพนันอันนี้ก็คือทิ้งลงเหว เราใช้ทรัพย์แบบไม่มีประโยชน์หรือคนเราก็มีค่าโน่นค่านี่ ถือว่าเงินสำคัญไหม เงินก็สำคัญญาติธรรมใช้อะไรไม่ว่าอินเทอร์เน็ตในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาก็ต้องใช้ญาติธรรม แต่ไม่ใช่เป้าหมายที่สูงสุด ญาติพี่น้องทะเลาะกันก็เรื่องเงินเรื่องทอง พี่น้องหรือครอบครัวแตกแยกก็เพราะเรื่องเงินเรื่องทอง เราก็ใช้ เงินใช้ทองอย่างมีประโยชน์ทุกคนทุกท่านจาก แม่สอดเนาะนาล่าแม่กัญญารัตน์ ทุกคนทุกท่านถือว่าธรรมะเย็นๆสุขกายสุขใจช่วงเช้าวันนี้ เวลาล่วงไปล่วงไปบัดนี้เราทำอะไรอยู่โยมเอ้ยเสียอะไรก็อย่าเสียเวลาเวลาและวารีมิได้มีที่คอยใคร เรือแม่และรถไฟก็ต้องไปตามเวลาโอเอและอืดอาดมักจะพลาดปรารถนา พลาดแล้วจะโศกาอนิจจาเราช้าเองอนุโมทนาสาธุคุณโยมแม่ลัดดา ทองสิริคุณโยมแม่รุ่งเรืองก็ถือว่า ทุกคนทุกท่านบรรยากาศที่สบายบางคนกำลังเตรียมตัวไปที่ทำงานก็ดี หรืออยู่ที่บ้านก็ขอให้มีความสุขอยู่กับปัจจุบันเข้าใจชีวิตโยม เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปสิ่งที่มากระทบหูตาจมูกลิ้นกายใจ เราก็นิ่งๆเย็นจิตเย็นใจอะไรที่ปลงได้ก็ปลงอะไรที่วางได้ก็วางจะเน้นจริงๆธรรมะรักษาใจ เรื่องบางเรื่องก็ตาบอดบ้างญาติธรรมทำเป็นไม่รู้บ้าง เรื่องบางเรื่องก็หูหนวกบ้าง เรื่องบางเรื่องก็เป็นใบ้บ้าง เรา ดูตนเองให้มากๆเข้าใจชีวิต เราเข้าใจสัจธรรมก็จะมีความสุขปลงปลง วางวาง เราก็ต้องพิจารณาเนืองๆ พิจารณาข้ออรรถข้อธรรม วันคืนล่วงไปล่วงไปบัดนี้เราทำอะไรอยู่ผูกมิตรผูกไมตรีบึงกาฬบุญช่วยโคราชอนุโมทนาสาธุให้ถากทางปูทางไปสวรรค์วันนี้รับชมอยู่ลำปางเจ้าค่ะอ๋อคุณโยม มะลิวันอันนี้ก็ถือว่าโซเชียลหรือวิทยุออนไลน์ มีประโยชน์อย่างยิ่ง ฟังแล้วก็พิจารณานำไปประพฤติไปปฏิบัติสุขกายสุขใจ ธรรมะคือหน้าที่แสดงบทบาทหน้าที่ภารกิจเข้าใจชีวิตเราเป็นแค่แขกต้องคืนสู่ธรรมชาติดินน้ำลมไฟ สี่คนหามสามคนแห่ หนึ่งคนนั่งแค่สองคนพาไป สี่คนหามธาตุสี่ของเราดินน้ำลมไฟที่มาประกอบมาผสมผสานเป็นร่างกายมนุษย์ สามคนแห่พระอนิจจังทุกขังพระอนัตตาเมื่อก่อน โยมแม่อาจจะเคยเป็นเด็กเคยเป็นสาวเคยเต่งตึงเคยมีคนนิยมชมชอบตอนนี้ กำลังคืนสู่ธรรมชาติกำลัง เตาะแตะเต่งตึงตรงเตงเตรียมเสบียงเตรียมอริยทรัพย์ทรัพย์อันประเสริฐ สองคน หนึ่งคนนั่งแค่ก็คือจิตของเรา จิตของเราคิดนู่นคิดนี่คิดปรุงแต่ง เราก็จิตที่นิ่งๆจิตใจที่สงบสองคนพาไปก็คือ นายบุญกับบาปอย่าติดตามจริงใจกับเราจริงๆบุญก็ส่งเราไปสู่สุคติเป็นมนุษย์ที่เพียบพร้อมทุกอย่างไปเป็นเทวดา ไปเป็นพรหม บาปก็จริงใจที่ระยองเช้านี้ฝนตกจ้าอนุโมทนาคุณโยมแม่หวานอยู่ระยองแล้ว ฝนตกอยู่ใต้ฟ้าอย่ากลัวฝนอย่าติดธรรมทำหน้าที่ของธรรมชาติตอนนี้ฟังธรรมะก็ ให้โยมแม่มีความสุขกายสุขใจ ช่วงนี้ก็ช่วงฤดูฝนดูแลสุขภาพของเราให้ดีนะญาติธรรมเด้อ โชคดีที่สุดก็คือสุขภาพร่างกายแข็งแรง จะอยู่แห่งหนตำบลใดเมื่อเราใจดีใจบุญใจกุศลอยู่ต่างประเทศก็ดี เรามีจิตใจที่สงบร่มเย็นก็ใช้ชีวิตด้วยสติปัญญาโยม ถากทางปูทางไปสวรรค์อริยทรัพย์ทรัพย์อันประเสริฐให้เรามีศรัทธาความเชื่อทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว และให้เรามีศีลปกติกายวาจาประกันชีวิตประกันทรัพย์สินประกันครอบครัวประกันสังคมประกันสุขภาพศีลเป็นเยี่ยมในโลก มีความเย็นจิตเย็นใจ ให้เรามีจาคะการเสียสละการแบ่งปันเสียสละอารมณ์บูดอารมณ์เน่าอารมณ์เหม็นอารมณ์ที่เศร้าหมองก็อย่าไป แบกอย่าไปสะสมเราทำจิตใจของเราให้ดี จิตตังทันตังสุขาวางจิตดีฝึกดีแล้วนำสุขมาให้และก็ให้มีปัญญาญาติธรรม ปัญญาพัฒนาจิตใจรู้ทั้งทางโลกและทางธรรมรู้อันไหนควรอันไหนไม่ควรรู้บุญรู้บาปทางปูทางไปสวรรค์อารมณ์อันประเสริฐก็เป็นกำลังใจกับแม่แม่ญาติธรรมทุกคนทุกท่านโลกนี้ไม่ได้วุ่นวาย ใจของเราต่างหากที่วุ่นวาย ดูแลพัฒนาจิตใจ ใส่ปุ๋ยชีวิตก็คือ บุญกุศลคุณงามความดีชำระให้ใสสะอาดเป็นกำลังใจ อย่าไปเคร่งเครียดอย่าไปยึดติดอย่าไปอุปาทานมาก เราอยู่กับปัจจุบันทำปัจจุบันให้ดีมันคบกัลยาณมิตร คบสมณะคบคนมีปัญญากิตติมาได้ฟังโลกพระสบายใจเนาะสุขกายสุขใจมีศรัทธาอย่างตั้งมั่น มีธรรมะรักษาใจ เจริญในหน้าที่การงานการเงินชีวิตครอบครัวเพราะเรามีธรรมต่างคนต่างมีศีลเท่ากันมีศรัทธาเท่ากัน มีจาคะเสียสละเหมือนกัน และก็มีความสุขกายสุขใจปากแก้วลงทุนเชียงใหม่เสมอต้นเสมอปลายนะโยมแม่เนาะก็ขอ ให้ญาติธรรมทุกคนทุกท่าน ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและก็ไม่ประมาทนะมันเติมบุญ เติมคุณงามความดีอย่าอยู่กินบุญเก่า โทรศัพท์ของเรายังต้องชาร์จแบต รถยังต้องเติมแก๊สเติมน้ำมันคนเรา ก็ต้องอาศัยพลังแห่งบุญ พลังจิตพลังใจกำลังใจจากคนรอบข้าง กำลังใจจากอาตมาภาพพระผู้ดำเนินรายการให้ญาติธรรมเข้าใจชีวิตเข้าใจสัจธรรมความเป็นจริงก็จะมีความสุขอย่าไปทุกข์เรื่องลูกเรื่องหลานนะโยมเด้ออย่าไปทุกข์เรื่องหรอกเรื่องของคนอื่น อย่าไปปรุงแต่งอะไรมาสติมีให้มากๆนึกถึงคุณงามความดีที่เรา ได้เคยสร้างถึงแม้จะผ่านมา10 ปี20 ปีผ่านมาเราก็นึกถึงบุญเราเคยเป็นเจ้าภาพน้ำปานะเราเคยอุปถัมภ์อุปถัมภ์พระสงฆ์เราเคยช่วยเหลือสังคมนึกถึงบ่อยๆจิตใจของเราก็จะเป็นความสุขนึกถึงบุญเคยมานมัสการ ท่านพระมหาศิริพงศ์สาธุบางคนบางท่านชอบสวดมนต์ก็ เวลาหมดเวลานะคุณโยมบัวทุกคนทุกท่านเป็นกำลังใจ มีความรักมีความเมตตาต่อสรรพสัตว์มนุษย์ก็จะเป็นที่รักของเทวดาบุญรักษาเทวดาคุ้มครองก็ขอ อารัธนาคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ขออานิสงส์ผลบุญที่ญาติธรรมได้ติดตามรับชมรับฟังอานิสงส์จงสะท้อนย้อนกลับให้ ทุกคนทุกท่านที่ได้ยินเสียงบารมีเสียงของอาตมาภาพขอให้ทุกคน มีสติปัญญารู้แจ้งแทงตลอดเจริญโดยอายุวันนะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติทุกคนทุกท่าน เทอญ สาธุ